ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้แจงก็มาแกงเห็ดผึ้งขมสู่กินจ้า หลังจากคลิปที่แล้วแจงไปเก็บเห็ดมาได้หลาย แจงก็ต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะจ้า เวลาอยากกินเราก็เอามาแกงกิน ช่วงนี้แจงอาจจะไปเยี่ยมไปยามช้าจักหน่อยจ้า บางเทื่ออาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้า เพราะว่ายากคาพาน้องภูมิใจไปโรงเรียนไปรับไปส่งเนาะจ้า น้องภูมิใจก็เปลี่ยนโรงเรียนใหม่เนาะจ้า จากแต่ก่อนเรียนอยู่แถวแถวใกล้ใกล้บ้าน บัดนี้แจงก็พาย้ายไปเรียนในเมืองเนาะจ้า ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนน้องภูมิใจก็สิบเอ็ดกิโลจ้า แจงก็ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งน้องภูมิใจแต่เช้าจ้า ไปกลับก็ยี่สิบสองกิโลจ้า ยามมื้อเช้าไปส่ง ยามมื้อแลงก็เข้าไปรับจ้า มื้อหนึ่งแจงใช้เวลาขับรถไปรับน้องภูมิใจก็สี่สิบสี่กิโลจ้า แจงก็บ่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมไปยามปานใดเนาะจ้า ไปช้าก็กราบขออภัยเด้อจ้า มื้อนี้แจงก็แกงใส่ยอดบักขามอ่อนจ้า แจงก็ตำพริกใส่ ใส่ยอดบักขามอ่อนลงไป จากนั้นแจงก็ใส่เห็ดจ้า แกงเห็ดผึ้งขมนี่ใส่ยอดบักขามนี่แซ่บคักจ้า เฮ็ดส้มส้มจักหน่อย ถูกใจผู้เฒ่าคักละจ้า จากนั้นแจงก็ปรุงเครื่องด้วยผงวิเศษ ใส่รสดี ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาจ้า ตามด้วยเกลืออีกจักหน่อยเนาะจ้า กลับมาจากส่งน้องภูมิใจแล้วจั่งได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้า ยามมื้อแลงไปรับน้องภูมิใจมา แจงก็ต้องรับหน้าที่เป็นคุณครูจ้า ต้องคอยสอนการบ้านอีกเนาะจ้า กว่าสิแล้วแต่ละมื้อก็ค่ำ ซิมพอดีแล้วแจงก็ใส่ผักอีตู่เพิ่มความหอมลงไปจ้า ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า แกงเห็ดผึ้งขมใส่ยอดบักขามอ่อน มาเด้อจ้า มาซดร้อนร้อนนำกันจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า บอกได้เลยว่าแซ่บคักเลยจ้า ผู้ใดมักขมขมก็มากินนำกันเด้อจ้า ตอนกินนี่บ่ขมดอกจ้า มีแต่ความแซ่บ มันจะไปขมตอนกินน้ำพู้นจ้า กินแกงเห็ดผึ้งขมยามใดนี่บอกได้เลย <laughs> ว่ากินน้ำบ่ได้จ้า มันจะขมคัก เราต้องหาแนวกินหวานหวานมากินก่อนเนาะจ้า เราจั่งสิกินน้ำได้ มาจ้ามากินข้าวเป็นหมู่แจนจ้ามื้อนี้ก็กินผู้เดียวเนาะจ้าอีพ่ออีแม่เพิ่นก็กินแล้ว แจนก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้แหน่เด้อจ้ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้าที่คอยเข้ามาส่งกำลังให้ใจให้แจนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า